ร้านนี้ไม่ได้เจตนาหรือว่าตั้งใจที่จะเข้ามานะครับเห็น
หลงมา
โอ้โหร้านก็ดูดีนะ
ถ้าพิเศษทานแล้วเหมือนที่อื่นผมไม่คิดสตังค์ทั้งโต๊ะเลย
แม่งขึ้นสมองไปเลยเอาลุย นานๆมันจะได้รสชาติแบบภูทรภูทรอย่างนี้จริงๆจังๆนะ โอ้ยไป
พริกแกงถึงนะ
ดีเลยเนี่ยจานนี้ดีเลย
แล้วอันนี้
อันนี้ก็ดี อ้าว มาอยุธยานะครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามาโดยบังเอิญร้านนี้ไม่ได้เจตนาหรือว่าตั้งใจที่จะเข้ามานะครับเห็นป้ายเขา
หลงมาเลี้ยวเข้ามา
ก็เลยเข้ามาตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ท เราไม่ได้คิดจะมาพักนะแต่เขาบอกว่ามีร้านอาหารที่อยู่ติดแม่น้ำเราก็เลยวนเข้ามาดูแล้วก็เห็นบรรยากาศนี่เราก็เรียวๆสดๆเลย
ริมน้ำเลย
ริมแม่น้ำเลยชื่อว่าปลายเจ้าพระยาเป็นรีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารเขาเนี่ย
เจ้าพระยา
นี่ลงไปข้างล่างสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ ไหนร้านพี่อยู่ไหนร้านพี่
อยู่ที่นี่ครับ
อยู่นี่อ่ะแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นที่นั่งกินแนวริมน้ำครับพี่แล้วมีห้องแอร์ข้างในต่างหาก ใช่ครับ
อ๋อ แล้วปีนี้ทำไมน้ำไม่ท่วมอ่ะ
ปีนี้น้ำไม่ท่วมยังไม่ท่วมครับพี่
แล้วคิดว่าจะท่วมไหม
คิดว่าจะท่วมไหม
เดี๋ยวหันให้กล้องผมดูหน่อย
มันโดนทุกปีอะพี่
นั่นน่ะสิ
โดนทุกปี
คือบางบานเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่รอดรอดยาก
ครับ
ทุกปี
ทุกปี
นี่มันสิงหาแล้วนะ
ใช่ครับ
ปกติท่วมเดือนไหน
ปกติปีที่แล้วเนี่ย ขึ้นมานี่แล้วครับพี่ที่เรายืนแล้ว
ใช่ มันต้องมาแล้วนี่เนี่ย
ตอนนี้ก็ท่วมไอ้ตรงท่าน้ำแล้วนะ
ถ้าน้ำเริ่มไปแล้ว
ใช่ทุกที่มันจะมีสะพานเดินไปให้อาหารปลาได้ครับ
อยู่ยังไงถามจริงๆ
<laughs> อยู่กับมันให้ได้ไงพี่
อยู่ก็
เพราะเราอยู่ริมน้ำต้องทำใจทำได้อย่างเดียวคือทำใจ <laughs>
โอ้โหร้านก็ ดูดีนะ
ครับทำแบบเล็กๆกันเอง
ร่มรื่น
ผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยขับผ่านมาแล้วก็เห็นป้ายเอ๊ะเขาบอกมีร้านริมน้ำก็ต้องมีพวกอาหารปลาแม่น้ำเลย
ในอะไรบ้าง มีครับผมมีปลาเบี้ยวปลาน้ำเงินปลาขาวปลาม้าปลาคัง
โอ้โห โอ้โห
ปลาเล็กๆก็มีปลาซิวปลาสังวาสปลาลากกล้วยมีทุกปลาทุกชนิดเลย
ปลาแม่น้ำหมดเลย
ในนี้ทั้งนั้นเลยครับพี่ข้างนอกไม่ซื้อเลยซื้อเฉพาะชาวบ้านที่เอามาขายเรา
ก็คือจับที่แม่น้ำเนี่ยนะแม่น้ำนี้แม่น้ำอะไร
จับแม่น้ำแบบนี้ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยาเพราะเจ้า
ครับผม
จังหวัดอยุธยานี่ก็มีแม่น้ำลพบุรีก็มี
มีครับ
มีเจ้าพระยาแล้วมีอะไรอีกอะ
มีปลาสักครับ
ป่าสักก็มีหลายแม่น้ำแต่นี่เจ้าพระยาเลยแต่เจ้าพระยาช่วง แคบ
แคบสุดแล้วเขาเรียกโค้งปราบเซียนของเรือแล้วพี่
ๆดีใจจังเลยได้มาร้านบรรยากาศนี่บรรยากาศดีจริงๆเดี๋ยวบินโดรนให้ดูข้างบนแล้วก็มานี่แบบไม่ได้นัดหมายอะไรเขาเลยนะ
ครับ
นึกอยากจะลงมาก็เฮ้ยถ่ายเลยถ่ายเลย <laughs> เอ้าเราแม่งเป็นกันอย่างนี้แหละเร็วๆไป นี่บ่ออยู่นี่เลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้บ่อไว้ขังปลากับขังกุ้งครับแต่เมื่อเช้าเพิ่ง
อ๋อ ข้างบนร้านอาหารก็ไป หาอะไรกินดีกว่า
ครับเชิญครับพี่
เราก็ไปมาเธอ
เธอไปเลย เดี๋ยวเรารอข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
นั่งริมน้ำ
เอ้าแล้วนี่ก็ริมน้ำ
ข้างล่างจะเย็นกว่าข้างล่างจะเย็นกว่านะพี่
เราจะไปไหนอ่ะ เออ
กุ้งที่ใช้อยู่จะเป็นไซส์นี้ครับ
ไหนกุ้งไหน
เนี่ยที่บอกผมมา
โอ้โห นี่กี่ตัวโลเนี่ย
3 ตัวโลครับโลละ1,400แล้วก็ผัดก้ามให้ฟรีอีกจานหนึ่งครับ
แล้วเนี่ยที่ไซส์กี่โล
กล้ามให้ฟรี
นี่4 ตัวโลครับ
4 ตัวโลนี่ 3 ตัวโล
นี่ 3 ตัวโลครับ
นี่ผมเอาดิผมต้องเอาอย่างนี้เอาไปทำอะไรนะ
ได้ครับ เผาได้ครับผัดพริกเกลือได้คั่วเกลือได้
นี่
แล้วก้ามผมปอกให้เหลือแต่เนื้อแล้วผัดผักให้ฟรีจานหนึ่งครับ
เฮ้ย
อือหือ
อันนี้กุ้ง ไม่ใช่กุ้งนำเข้าจากไอ้
ไม่ใช่ครับถ้ากุ้งนำเข้าจากก้ามจะใหญ่กว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้ไซส์2
ใช่
ตัวโล
แล้วมันจะไม่มีตรงนี้หรือเปล่า
มันมีเหมือนกันแต่มันจะเป็นก้ามที่มันจะคมกว่าเรา
อันนี้คือกุ้งแม่น้ำบ้านเราเลยเหรอเนี่ยนะ
กุ้งบ้านเราใช่ครับใช่ครับ
แม่น้ำเลยเหรอ
จริงเหรอโอ้ดีโอ้ยไม่ได้กินกุ้ง
ใช่ครับ
ใช่
ไทยมานานแล้วกินแต่กุ้งปากีกุ้งอินเดีย้
ถากุ้งอินเดียจะยาวกว่านี้ก้ามจะยาวจะไม่สั้นเท่าบ้านเราครับ
นี่เห็นไหมวันนี้หุ้ยร้านนี้เฮ้ยแม่เจอได้ไงวะนี่แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องมีอะไรสักอย่างอะที่ทำให้เราเข้ามาตรงเนี้ย
เออแวะเข้ามาดูเออแวะเข้ามาดู
เข้ามาดูเฉยๆกะเข้ามาดูเฉยๆไม่ได้มีอะไรเลยแต่พอเห็นบรรยากาศเฮ้ยแล้วดูแบบให้เขาดูเฮ้ยดูดิว่าร้านนี้เขาขายอะไรเฮ้ยน่าสนใจ
ครับ ครับผม
ลงถ่ายเลยเรียวๆอย่างนี้แหละ
เลย
ไหนแล้วปลาอยู่ไหนพี่ปลา
ปลาผมเก็บไปในตู้ฟรีซหมดแล้วครับพี่แต่เป็นทำไว้หมดแล้ว
โอ้นี่ครัวอยู่นี่
แล้ว
ใช่ครับ
ครัวอยู่นี่ก็ครัวก็ไม่ใหญ่นะ
ครับ ไม่ใหญ่ครับ
อุ้ยครัวเขาจัด station แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้บุกครัวเขาแบบ
ผมทำแค่ ทำมาแค่3 คน
ฮะพี่ทำด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทด้วยเหรอพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ครับ ชื่อ อิทธิพลครับ
พี่อิทธิพล
ครับ
อิทธิพลจริงป่ะ
ชื่ออิทครับชื่อ
ไม่แล้วมีอิทธิพลจริงไหม
ไม่มีครับพี่
ไอ้นี่เอาโซ่อะไรมาใส่คอวะเนี่ยเส้นเท่านิ้วโป้งไง แล้วรีสอร์ทนี่พักไงอ่ะพัก
คืนละ500ครับที่พี่เห็นคืนละ500
เฮ้ย
ผมการันตีได้ว่า500ผมมาข้างนอก 2,000 ผมมาสู้ผมไม่ได้
ห้องใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ครับ
โอ้โหคือละ500
ทีวีตู้เย็นเครื่องน้ำอุ่นแอร์2 ตันครึ่งต่อหนึ่งห้องครบหมด
โอ้โหเขามาพักนี่เขามาทำอะไร
ส่วนมากก็จะเป็นที่ไหว้พระเก้าวัด
อ๋อมาไหว้พระ
แล้วก็มาเที่ยวโซนอยุธยา
เช้าก็ตื่นไหว้เลย
ใช่แล้วก็ได้ทานข้าวแล้วก็ได้มูฟนอนที่นี่เลยทีเดียวไม่ต้องวิ่งไปไหนใช่ครับ
อ๋ออยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนไกล
ใช่ครับ
เข้าท่าเข้าท่าดีนะเก่งเก่งเก่งเอาไปเราไป
ครับผม
สั่ง
ใช่เรา
ขอบคุณครับ
ข้าวกิน
จะกินอันนั้นด้วย
อะไรอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
มันคืออะไร
หมูสะเต๊ะครับ
หมูสะเต๊ะ
มีขายด้วยเหรอ
ผมการันตีว่าของผมไม่เหมือนที่อื่นถ้าพิเศษทานแล้วเหมือนที่อื่นผมไม่คิดสตังค์ทั้งโต๊ะเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะผมต้องอร่อยกว่า
เอาเดี๋ยวไปลองเลยดีกว่าอันนี้ของผมว่ะหรือว่าสั่งมาเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จะสั่งมาครับพี่เขาทานแล้วใจขอกลับบ้าน
อ๋อเดี๋ยวเราสั่งมั่งสั่งมั่ง
ได้ครับ
โอ้โหบรรยากาศตอนเที่ยงมีเสียงระนาด ออกมาจากท้องพระโรง ฝั่งกระนู้นก็เป็นโรงเรียนใช่ไหมพี่
ใช่โรงเรียนครับโรงเรียนประถมวิทยาคารครับ
โรงเรียนอะไรอะ เหรอมีซ้อมดนตรีไทยด้วยนะ
ครับของเด็กนักเรียน
บรรยากาศนี่เลยอยู่ที่คุ้งน้ำโค้งน้ำน้ำหลากไหลแบบโอ้โหเร็วมาก แล้วก็รัวๆอ้าวนี่เมนูกุ้งเผามาแล้วกุ้งเผาแม่น้ำเจ้าพระยากุ้งนี่ 3 ตัวโล
เชิญครับ 3 ตัวโลครับ
1,400
1,400ครับผัดกล้ามให้ฟรีจานหนึ่ง
โอ้ มีผัดกล้ามด้วย
กล้ามที่ผัดนะครับปอกแล้วผัดให้ฟรีจานหนึ่งครับ
นี่ใช่ไหม ผัดกับถั่วลันเตา
ถั่วลันเตากับเหล้าเหมาไถ่และเหล้ากุหลาบ2ตัวครับ
แม่เดี๋ยวขอซัดกุ้งแม่น้ำก่อนแล้วกันเพราะว่ากุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
แท้ๆเลย
ในนี้เลยครับ
การันตีเลย
การันตีครับครับ
วิธีกินมันหัวกุ้งของหม่อมถนัดแดกนี่คนติดตามจะรู้มันจะต้องแดกกันแบบนี้นะครับโอ้โหนี่เอาน้ำจิ้มกุ้งเข้าไป แล้วก็นี่ เอาแม่งขึ้นมาอย่างนี้เลย <laughs> เป็นอะไรที่แบบ ทำแล้วก็แม่งเอ้ยเอาแม่งขึ้นสมองไปเลยเอาลุย โอ้ย เมามัน
เพราะว่าเดี๋ยวก็สำลักกุ้งมันกุ้งมาแล้ว
เฮ้ย เสียงผีพายที่ไหนวะ
พี่พายอะไรล่ะ
ฮะ ไปนั่งทำอะไรอ่ะ
ดูน้ำวน น้ำหมุนหมุน
ผีพายน้ำแล้วป่ะ
ผีพายที่ไหน
เอามาสิ ไปนั่งอะไรตรงนั้นแล้ว
มาครบหรือยัง
โหมา
โอ้
อันนี้เป็นปลา
ใหญ่เลย
กำลัง
คาร์ฟทอดน้ำปลาไซส์นี้ใช้17โลครับ ตัวนี้17โลชิ้นถึงได้ใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
ครับ
คือคุณต้อย
ทานกับยำแอปเปิลครับ
มันก็จะเบาๆหน่อย
ยำแอปเปิลด้วย
ดูดิ
อุ้ยตัวใหญ่เนาะ
ปลาขาวอันนี้คือปลาอะไรฮะ
ใหญ่ครับ ปลาน้ำเงินครับ
ปลาน้ำเงิน
ไซส์6ขีดครับ
โอ้โหอย่างนี้ขายจานเท่าไหร่ครับพี่
350ครับ
ชูชีนะโอ้ราคาสบายๆแล้ว
ชูชีครับ ครับ
แล้วก็ไอตัวปลาขาวนี่เท่าไหร่ฮะ
ปลาขาวทอดน้ำปลาจานละ250ครับ
เฮ้ยชิ้นอย่างนั้นนะ
ครับผม
คุณต้อย ลองกุ้งไหมแพ้กุ้งเลยเราอ่ะ
ไม่เป็นไรกุ้งแม่น้ำ
เอาไหนกินแบบฉันไหม
แต่เราไม่กินเราไม่กินมัน
อ้าวไม่กินมันเหรออ้าวเสร็จกู
ดูดีแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วดูดเป็นไอ้นี่
ปากมันเลย พี่อิดก็ลงครัวเองพี่เห็นลงครัวเองด้วย
ลงครัวเองลงครัวเองผมจะมาอยู่ช่วงนี้อยู่แค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ
อ้าวแล้ววันธรรมดาไปไหนฮะ
วันธรรมดาผมก็จะอยู่ที่โรงแรมอีกสาขาหนึ่งครับ
ฮะมีโรงแรมด้วย
ครับ
อ๋อ
มีครับ
อย่างเงี้ยไปโรงแรมไหม
ของผมเป็นอันนั้นเป็นแนวแบบเกสต์เฮาส์
โอเกสเฮาส์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ อยู่ตรงบางปะหันครับ
อ๋อมีสาขาด้วย
ครับ ตรงนั้นครับมี40ห้องครับ
มีหลายธุรกิจ
ครับ
ต้องเรียกว่าหลายธุรกิจ นี่เอากล้ามไปนี่ไงเรือโยงมาแล้วเสียงมาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
สมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าเรือเกลือคือมันอืดมันช้าตอนนี้มันเป็นเรือทรายคล้ายๆกันสมัยก่อนเขาใช้ขนเกลือ เดี๋ยวนี้ก็ขนทราย ขนอะไรก็ได้ต้นทุนจะต่ำที่สุดก็คือขนส่งด้วยเรือ นะครับ ถ้าเป็นรถก็จะแพงขึ้นมาแล้วเว้ยจะลาก
นี่เขาลากเธอหรือเปล่าเนี่ยไม่มาสักที
เฮ้ยลากกี่ลำวะเนี่ย
ประมาณ3 ลำครับพี่ช่วงนี้
อันนี้ขาล่องลง
ขาเราเข้านนทบุรีครับ
ขาล่องนี่คือจะบรรทุกของลงไปแล้วเ
อ๋อ
ครับ
พราะนั้นมันจะเอียดละ
อันนี้จะเป็นทรายครับ
สายมันคือจะติดแทบจะติดน้ำเลยนะเดี๋ยวดูพื้นเนี่ยถ้าเป็นขาขึ้นนะ โล่งเลยแล้วก็จะสูงปี๊ดเลย
สูงกว่าหลังคาร้าน
ดูเนี่ยบรรทุกมันหนักแค่ไหนอ่ะ
เออ อ้าวแล้วอันข้างหลังคืออะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ย ข้างหลังเอาไว้ตรงไง
อันนั้น ส่งท้ายไม่ให้ท้ายมันฟาดอ่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นท้ายเนี่ยเวลาโค้งมันจะฟาดมันก็จะเนี่ยต้องเบรกหน่อยนี่วิถีชาวบ้าน แบบโบราณโบราณลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเอาเธอทานสิคะ
ดูเรืออยู่เมื่อกี้
จะดูทำไมเรือฮะไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยค่ะ
โอ้ยทำอย่างกับบ้านไม่เคย
ที่บ้านไม่มีลากเรือ
แต่จีนไม่มีแม่น้ำแล้วไง
มีแต่เขาจะลากทรายไปไหนอ่ะ
ไม่มีปลาเหรอ
อืม
เหรอ
ไม่มี
เออเว้ยแล้วเนี่ยพี่หมูเจ๊เหรอ
หมูสะเต๊ะครับ
พี่บอกไม่เหมือนที่อื่นนะ
ที่
ครับลองทานดูครับพี่
นี่จานอะไรเนี่ย
160ครับ
160 บาท
20 ไม้ครับ
แล้วกินเปล่าๆ หมักดีหมักเข้าเครื่องเลยเข้าเนื้อเลยลองซอสสเต๊ะถั่วโอ้เข้มข้นนะไม่หมูเต๊ะอร่อย
เครื่องนั่นเลย
หมักดี อร่อยเดี๋ยวกินทีละคำก็จะ
<laughs>
กลัวจะ
อันนี้ต้มยำอะไรคะ
อิ่มซะก่อน
ต้มยำปลา เนื้ออ่อนครับ
อ๋อ
ปลาเนื้ออ่อน
ครับ
อุ้ยอันนี้ปลาเบี้ยว
ปลาเบี้ยวครับ
ผัดพริก
ผัดพริกโบราณครับ
โบราณ
ใช่ครับ
โบราณก็คือพริกแกงแบบ
พริกแกงแบบบ้านๆเราอะ กุ้งที่เอามาเนี่ยคือกุ้งแถววัดแสนสุข
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าลงขายเยอะ <laughs> วิ่ง้เอาเรือมาส่ง
โอ โอ้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยังมีกุ้งใหญ่อย่างนี้เหรอ
ยังมีครับใหญ่กว่านี้ก็มีครับเมื่อ2
ผม
เดือนที่แล้วใหญ่กว่านี้ครับ
แต่มันไม่ค่อยมีไงมันมีน้อย
ตอนนี้ ผมมีไซส์เนี้ยล็อตเนี้ยหมดแล้วนะครับเพราะ
ใช่
เหรอ
ว่าน้ำมันมาแล้ว
นั่นน่ะ
ถ้าเกิดน้ำมันยังน้อยอยู่ยังติดเยอะอยู่ครับปกติในบ่อต้องมี30
ก็ยังถือว่า
กว่าโลทุกวัน
พูดถึงมันก็ยังโชคดีนะที่ยังหากินได้นะเพราะว่ากุ้งแม่น้ำบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันน้อยลงแล้วคนบริโภคเยอะ
ครับ
กุ้งใหญ่อะนะเขาก็เลยไปนำเข้าจากปากีอินเดียเข้ามาเยอะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย กุ้งพม่าเขารักเยอะ
ใช่ครับ
กุ้งบ้านเรามันไม่พอขายอะ
ไม่พอขาย
ไม่ทันโตไม่ทัน
แต่กุ้งพม่าเนื้อมันจะไม่กรอบมันจะเหนียวแล้วก็ตัวมันจะใหญ่กล้ามจะยาว
ไม่ แล้วบางทีมันเคยมีปัญหาไงกุ้งพม่าสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีเปล่านะแต่คนนำเข้ามาน้อยลงนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปเอาไปนำเข้าจาก อินเดียกับปากีซะเยอะเพราะว่าที่นู่นน่ะเขาไม่นิยมบริโภคกุ้งแม่น้ำแบบคนไทย
ปากี ใช่ครับ
กุ้งพม่าสมัยก่อนมันมีเรื่องของ มีข่าวนะเดี๋ยวนี้คงไม่มีละเรื่องของเอาตะกั่วไปฝังเพื่อให้เพิ่มน้ำหนักในการขาย
ครับใน หัวใช่
บางที่พอรู้ทันเอาเครื่องจับโลหะไปจับมันก็เอาขุยมะพร้าวมาใส่แทน
ครับ
สมัยก่อนนะสมัยนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเพราะว่า กุ้งพม่าผมรู้สึกว่ามันมีน้อยลงแต่ว่ากุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ครับ
คือที่เคยกินเลยเนี่ยตัวเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้ครับ
เล็กกว่านี้ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้
แถวนี้ใหญ่กว่านี้ก็มีเยอะถ้าช่วงน้ำยังไม่มาเยอะมากครับ
ยิ่งถ้าเห็นเป็นๆนะยิ่ง2 ตัวโล1 ตัวโลเคยเจอไหม
เคยเจอครับเคยโต6
เนาะ
ขีดก็มีครับ
เนี่ยมีอยู่นี่ก็ดี
อืม
อันนี้ลูกค้าเราจะมีแตงโมให้ทุกโต๊ะอยู่แล้วครับฟรีแก้เผ็ดอยู่แล้ว
อุ้ยต้อย โอ้ โห ไอ้นี่จานเท่าไหร่เนี่ยพี่
250ครับปลาม้าครับปลาม้าผมใช้ไซส์7 โลขึ้นไปใช่ครับแล้วแล่ออกมาครับ
นี่นะ แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนครับ
ในหม้อ โอ้โห ต้มยำ
ครับ
หม้อกี่ลังโอ้โห
หม้อละ250ครับ
เฮ้ยโอ้โหพริกแกงเขาเอาเรื่องไว้เฮ้ย
เมื่อกี้จะกินไหนอันนั้น
พริกแกงเอาเรื่องไว้เฮ้ยพี่ผัดแบบไม่ติดหวานด้วย
ครับ
เนี่ยไม่ค่อยติดหวานแล้วแบบมาจัดเลยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ย
อืม
ว้ายตายแล้ว
เสียงขึ้นเลยเหรอ
นานๆมันจะได้รสชาติแบบภูทรภูทรอย่างนี้จริงๆจังๆนะเพราะบางทีเนี่ยเวลาเราไปกินอาหารในกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะ ไม่ค่อยทำรสจัดอย่างนี้มากมายแล้วก็อย่างหนึ่ง
ครับ
สไตล์อาหารเนี่ย วัตถุดิบอยู่เนี่ย
อืม
อยู่ตรงเนี้ยขึ้นมาก็เอาเลยจัดเลยต้อยขอปลาคาวหน่อยปลาคาวน้ำปลาใช่ไหมพริกแกงดีแกงแบบโอ้โห
เครื่องถึงนะเนี่ย ใช่
แล้วนี่เสิร์ฟกับแอปเปิลนะฮะ
แอปเปิลครับ
เอาทำไมอ่ะ
ตัด
ก็เอาไว้แก้เผ็ดนิดหน่อยครับ
แสดงว่า คิดมาแล้วเฮ้ยเอาหนังด้วยสิ โอ้โหไม่ให้หนังปลาเลยโอ้ยไป มาโดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่
มารีวิวให้ แบบ ไม่ได้บอกกล่าวอะไรกันเลยแล้วทำให้ในแบบไม่ได้คิดตังค์อยู่แล้ว จ่ายเงินด้วย
ลองอันนี้
ปลาก็ดีเนาะ
อืม ต้องกินกับแอปเปิ้ล
โอ้ย
โอ้อันนี้เผ็ดอยู่
เป็นต้องเรียกว่าเป็นร้าน
พริกแกง
ไม่ใช่ร้านลับนะเป็นร้านบังเอิญ ร้านบังเอิญแบบบังเอิญมาเจอ
พริกแกงถึงนะ
ดีเลยเนี่ยจานนี้ดีเลย
อืมแล้วอันนี้
อันนี้ก็ดีนี่คือได้ปลาคือได้วัตถุดิบดีแล้วคราวนี้
ก็ปลาสด ใช่
ไปง่าย แล้วยิ่งมีเครื่องแกงอย่างนี้พริกแกงอย่างนี้ทำเองด้วย
ทำเองครับ
โอ้โหแล้วนี่ดูนี่ตรงนี้พี่เขาบอกว่าเขาไม่เหมือนใครเขากล้าพูดก็โอเค
ใช่
ก็ถือว่าอร่อยอันนี้ถือว่าอร่อยผมชอบนะความเข้มข้นเขาเนี่ยคุณต้อยเอามาลองนี้หน่อยมะ
ข้นมาก
เอาไหม อันนี้ถั่ว
อืมให้ชิ้นใหญ่เกิน
สเต๊ะถั่ว
เราก็ไม่เคยกินคำใหญ่หรอก
โอ้ใหญ่กว่านี้ก็กินมาแล้ว แหม
เมื่อกี้ฉันสวบกุ้งเข้าไป <chuckles>
คำเดียวเลยเหรอ เหรอ โอ้โหทำไม ทีนี้เป็นคนอย่างเงี้ย
ดูตัวฉันเนี่ย <chuckles>
แหม่มถนัดดอกเฮ้ยแหม่มถนัดดอก
อืม
<laughs> กินไปเรื่อยๆเข้มข้นเขาหมักเข้มข้นเลย
เข้มข้นนะ
มันเครื่องเทศมันเยอะดีแล้วพี่เป็นคนอยุธยาแต่กำเนิดอ่ะ
คนอยุธยาแต่กำเนิดครับ
แม่ป่ะคนเมื่อกี้แม่ป่ะเนี่ยถ่ายรูปกับผมอ่ะ
คนที่มาไทยใช่ครับคุณแม่ครับ
คุณแม่มีบ้านเรือนไทยอยู่ข้างหน้าเหรอโอ้โหแสดง
ใช่ครับผม
อืม
ว่าที่นี่กี่ไร่เนี่ย
14 ไร่กว่าๆครับ
4 ไร่ เรื่องนี้บ้านริมน้ำที่พักริมน้ำเนี่ยเป็นความฝันของคนหลายๆคนเพราะว่ามันได้อยู่กับเนี่ย มันได้ปลดปล่อยเขาเรียกวารีบำบัด แต่มันจะเป็นฝันร้ายเช่นกันถ้าน้ำมันค่อยๆขึ้นมา
ใช่
อันนี้ก็ต้องรู้จักป้องกันเพราะว่าหลายที่นี่ที่ผมรู้จักนี่เขาจะทำเป็นเขื่อนเป็น
ยอมรับ
ครับ
คันเลยนะเพราะไม่งั้นมันเอาไม่อยู่นะ
เอาไม่อยู่ใช่ครับ
วันนี้ก็ แหม ได้เจอร้าน
อืม
บังเอิญต้องใช้คำว่าบังเอิญเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจเลย แล้วก็ได้เจอพี่อิทธิพลด้วยเขาก็น่ารักคุณแม่เขาเป็น
ใช่
FC ผม ที่คุณแม่เขาเดินมาขอถ่ายรูปแล้วเขาก็ไปเลย
มาแค่นี้เลย
<laughs> มาแค่นี้เลยมาเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ไปแล้วคุณแม่
ใช่ ปลาทอด
ผักขึ้นช่ายอ่ะ ไปจะได้ไม่รบกวนพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาต้องไปรับลูกค้าต่อขอบคุณมากครับพี่
อ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ มื้อนี้ดี สบายเลยได้กินปลาแม่น้ำกับรสชาติที่แบบ
ถึง
บ้านๆ
ถึงเครื่องเหรอพริกแกง
เนี่ยน่าอร่อยน่าอร่อยนั่นน่ะชูชีน่าอร่อย
เราก็ชอบอันนี้ออกหวานหวาน
อันนั้นก็กินง่ายเด็กกินง่ายสบายเนื้อดีเนื้อหนุบ
ตัด ตัด กับซีฟู้ด
อันนี้ฉันก็ชอบเพราะว่าฉันชอบถั่วลันเตาผัดน้ำมันหอยอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็มีกล้ามกุ้งให้ด้วย แต่กุ้งเขาไม่ได้กล้ามใหญ่แบบอินเดียจริงๆด้วย
อืม
นะ โอ้ย โอ้ ดีดีดี
หมดแล้วให้ออกมาภูทร ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งสิ ริมแม่น้ำอะไรเงี้ย
โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี
อัน่นี้มันอยุธยาไม่ใช่เหรอ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินอะไร
นี่ดังตอนเที่ยง ถ้าดังเที่ยงคืนแล้วเธอคิดดูเลยนี่ ถ้ามาพักอย่างเงี้ยแล้วดังอ่ะ
ก็เพลินๆหลับ
อ๋อดนตรีบำบัดเหรอ
ๆเออใช่ก็จะเสียงเขาจะมีประเภทแบบดนตรีบำบัดทำให้หลับลึกหลับสบายอะไรอย่างงี้
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็บำบัดได้อยู่หรอก เอาไปเถอะเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพแล้วสวัสดีครับเจอกันที่ตามใจปรารถนาแล้วก็ซีอิ๊วหอมนะฮะแล้วก็ พันปีมอ อยู่ตรงนี้ เพื่อเธอไม่ไปไกลแล้วใจ
ผักตบชวาลอยมา
ทำเสียบรรยากาศอุตส่าห์พูดเพื่อจะให้มันเข้า inner โรแมนติก
อืม
ทำไมแบบต้องขัดอารมณ์สะดุดอยู่เนี่ย
เห็นผักตบลอยมาพอดีน้ำเชี่ยวกราก
แล้วมันน่าพูดไหม
เอาเหรอ
เรื่องพวกนี้เห็นก็ไม่ต้องพูดก็ได้แล้วไม่เจอหมาลอยมาแล้วไม่พูดเลยล่ะ
เออ
เออ
ถ้าเจอก็จะพูดอยู่
โอ้ตายแล้ว
เหมือนลอยมาอีกอันหนึ่งแล้ว
โอ้ โอ้ไปสวัสดีครับ เฮ้ย
เออ
เขาบอกไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ต้องมายุ่งเห็นไหม
ใช่ไหมครูก็บอก
<chuckles>
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก